คนนั่งนี่ไม่ใช่เด็กใช่ไหมจ๊ะ
หนู
หนูเป็นนายหรือนางสาวคะ
ลูกชายอยู่นี่ค่ะ
เด็กสองคนใช่ไหม
ใช่ค่ะ พี่น้องบ้านคนละหลัง
มันหล่นอยู่นี่ เด็กสองคนคนละ60นะ
ค่ะ
สองคนเรือน
สองครัวเรือนคนละ500
เอาแบงค์ร้อยเอาแบงค์500ให้เด็กไป
แล้วของหนูอันนี้
ใช่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ยังค่ะ
หนึ่งคนเรือนนะจ๊ะ อันนี้สองอันนี้อีกหนึ่งนะคะ แล้วจะไปยังไงนะไม่มีทางนู้นอ่ะ
ไปไม่ได้แล้วค่ะติดบ้าน หมด
เดี๋ยวผมสายออกให้นะ